ดูตัวเองซะบ้าง ดูคนอื่นมานานแล้วมีดูผิดผิดถูกถูกมานาน คนอื่นก็ดูเราผิดผิดถูกถูกแต่ตัวเราเนี่ยจะดูตัวเองถูก ดูตัวเองดี ดูตัวเองไม่ดี ดูตัวเองไม่ดีนั่นดีแล้ว ดูถูกแล้ว ดูตัวเองไม่ดีแล้วก็จะเห็นตัวเองดี พอเห็นไม่ดีแล้วก็คิดจะทำดี เช่นเราทะเลาะกับตัวเองก่อน ด่าตัวเองก่อนที่จะไปด่าคนอื่น ธรรมะสอนอย่างนั้น ทางโลกไม่สอนงั้น ด่าคนอื่นให้สบายใจก่อน ตัวเองไม่ให้ใครด่า นินทาคนอื่นให้หมดก่อน ไม่อยากให้ใครนินทาเรา เกลียดคนอื่นให้หมดก่อน ไม่อยากเกลียดตัวเอง ไม่อยากให้ใครเกลียดเรา เกลียดคนอื่นนี่อยากเกลียด แต่ตัวเองไม่อยากให้ใครเกลียด อยากให้คนอื่นรักเรา อิจฉาคนอื่นอิจฉาได้ ไม่อยากให้ใครอิจฉาเรา ชอบอิจฉาคนอื่น เห็นคนอื่นเขาวิตก คนอื่นเขาเป็นทุกข์แล้วเราก็ดีใจ ทำคนอื่นได้แต่ไม่อยากให้ใครทำเรา ไม่อยากให้ใครซ้ำเติมเรา ซ้ำเติมคนอื่นได้ แต่ไม่อยากให้ใครซ้ำเติมเรา คนเราเรียกว่าเห็นแก่ตัวอย่างนั้น เขาจึงว่าธรรมะไม่ใช่เห็นแก่ตัว บางคนมีธรรมะเขาวัดเขาว่าเห็นแก่ตัว แต่ธรรมะเนี่ยเป็นคนใจกว้าง ไม่เห็นแก่ตัวหรอก ใจเขาใส่ใจเรา ไม่เมื่อเราไม่อยากให้ใครอิจฉาเรา เราก็ไม่อิจฉาเขา พอรู้ใจแล้วว่าคนอิจฉากันเนี่ยไม่ดี ถูกอิจฉาแล้วก็เสียใจ เราไม่อยากให้ใครอิจฉาเราเลย เมื่อเราปรารถนาอย่างนั้น เราก็รู้ใครๆในโลกนี้ก็ไม่ต้องการให้ใครอิจฉากันเลย ทุกคนไม่อยากให้ใครเกลียดเราเลย ก็รู้แล้วว่าทุกคนไม่อยากให้ใครเกลียดเรา เขาก็ไม่อยากให้ใครเกลียดเขา เขาอยากให้ทุกคนรักเขาให้หมดทั้งโลกเลย รักน้อยก็ไม่พออยากให้รักมากๆ อยากเห็นใจเขามากๆ เมื่อเรารู้ว่าเขาต้องการอย่างนั้น เราต้องการอย่างนี้ตรงกัน แสดงว่าโลกนี้คนเราต้องการตรงกัน แต่ว่าใจคนเราไม่ตรงกันตรงที่ว่า ชอบเอาเปรียบกัน ชอบอยากได้ดีคนเดียว อยากได้ความสุขคนเดียวแต่ไม่แบ่งความสุขให้แก่โลกเป็นสุข ถ้ากลายเป็นคนไม่มีธรรมะก็เป็นคนเห็นแก่ตัว ถ้าเราไม่อยากให้ใครเกลียดเรา เราก็จะคิดว่าคนอื่นก็คงไม่อยากให้เขาเกลียดเขา เราก็อย่าไปเกลียดเขา เราอยากให้คนอื่นรักเรา เราก็อย่าไปเกลียดเขา เราก็จงเมตตาต่อเขา อกเขาอกเราเหมือนกัน เราไม่อยากให้เขานินทาเรา เขาก็ไม่อยากให้เรานินทาเขา เราก็จะไปนินทากัน อย่าไปให้ร้ายป้ายสีกัน เราก็ไม่อยากให้ใครโกรธเราใครเกลียดเรา เขาก็ไม่อยากให้ใครโกรธเขาเกลียดเขา แสดงว่าไอ้ความโกรธเกลียดนี่ใครก็ไม่อยากได้ ทุกคนปรารถนาความดีหมด เมื่อรู้ว่าอันนี้มันเป็นโทษเป็นทุกข์แล้วเราจะทำกันต่อไปทำไม เราก็จงใช้ธรรมะเข้ามาดับ ไปเข้ามาอโหสิกรรมเสียมาตัดรอนความไม่ดีในใจกันเสีย เขาก็ไม่อยากให้เราด่าเขา เราก็ไม่อยากให้เขาด่าเรา เมื่อเรารู้ว่าใครๆก็ไม่อยากให้ใครด่ากัน เราก็จะด่าเขาทำไม แต่คนเรามีอคติอย่างหนึ่งไม่อยากให้ใครด่าตัวเอง ไม่อยากให้ใครอิจฉาตัวเองไม่อยากให้ใครกลั่นแกล้งตัวเอง แต่ธรรมะ ที่จะแก้ใจคนได้บอกว่าต้องด่าตัวเองก่อน ต้องด่าตัวเองก่อนต้องนินทาตัวเองก่อน ว่าตัวเองไม่ดีตรงไหน ที่จะไปว่าคนอื่นไม่ดี ติเตียนตัวเองก่อนด่าตัวเองก่อนตักเตือนตัวเองก่อน ประณามตัวเองก่อนประณามตัวเองเลวก่อนจึงค่อยประณามคนอื่นเลว คนเรานี่กลัวการประณามตัวเองเลว กลัวเหลือเกินคนอื่นจะประณามเราว่าเป็นคน ชาติเลว เราก็เลยรีบประณามคนอื่นให้เลว แต่หารู้ไหมว่าการประณามคนอื่นนั้นเป็นการกระทำผิด ศีลธรรม ใครเราจะอยากให้ใครประณามใคร เมื่อรู้อย่างนั้นพุทธะจึงสอนนะให้ตีตัวเองให้เตือนตัวเอง ประณามตัวเองอ่ะดีแล้ว